ซื้อรถใหม่ต้องรู้เจิมรถเจิมวันไหนช่วยเสริมสิริมงคล นับเป็นความเชื่อของคนไทยที่มีมาเนิ่นนานนะครับในการเสริมมงคลให้กับรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไหว้แม่ย่านางรถเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการเดินทางจนในยุคปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยมากขึ้นสำหรับการเจิมรถเพื่อเสริมมงคลเป็นความเชื่อรูปแบบใหม่ที่มีการประกอบการจัดสวดคาถาเพื่อเสริมมงคลแต่นะครับวันนี้ผมจะพาไปดูแนวทางวิธีการเจิมรถเจิมวันไหนเพื่อให้เสริมสิริมงคลคนเกิดวันอาทิตย์แนะนำให้ท่านเจิมวันจันทร์ช่วงเวลา 9 นาฬิกาไม่ควรเกิน 16 นาฬิกาวันที่ไม่ควรเจิมคือวันอังคารและวันศุกร์คนเกิดวันจันทร์แนะนำให้ท่านเจิมวันจันทร์และวันศุกร์ช่วงเวลา 8 นาฬิกาไม่ควรเกิน 16 นาฬิกาวันที่ไม่ควรเจิมคือวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีคนเกิดวันอังคารแนะนำให้ท่านเจิมวันศุกร์ช่วงเวลา 9 นาฬิกาไม่ควรเกิน 16 นาฬิกาวันที่ไม่ควรเจิมคือวันอาทิตย์และวันจันทร์ คนเกิดวันพุธแนะนำให้ท่านเจิมวันจันทร์และวันศุกร์ช่วงเวลา 11 นาฬิกาไม่ควรเกิน 13 นาฬิกาวันที่ไม่ควรเจิมคือวันอังคารและวันพุธคนเกิดวันพฤหัสบดีแนะนำให้ท่านเจิมวันศุกร์ช่วงเวลา 12 นาฬิกาไม่ควรเกิน 15 นาฬิกาวันที่ไม่ควรเจิมคือวันเสาร์ คนเกิดวันศุกร์แนะนำให้ท่านเจิมช่วงเวลา 6 นาฬิกาไม่ควรเกิน 13 นาฬิกาวันที่ไม่ควรเจิมคือวันพุธคนเกิดวันเสาร์แนะนำให้ท่านเจิมได้ทุกวันยกเว้นวันศุกร์ช่วงเวลา 6 นาฬิกาไม่ควรเกิน 17 นาฬิกา เอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าคนที่เกิดวันศุกร์ไม่ควรเจิมวันอะไรนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม